พี่น้องจ๋าวันนี้จะพามาดูหญ้าตีนกับน้องจ๋านี่มันจะเหนียวเหนียวจังซี่พี่น้อง มันจะเหนียวเหนียวจังซี่พี่น้องจ๋าไอ้ปีนี้ยังบ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดอันบ่ซุปีนี่สิเฮ็ดไอ้ข่อยสิเอาอันหญ้าตีนกับแก่นี่ไปทำเอ่อเอ่อไปทำครีมไปทำครีมเอ่อถนอมไอ้ทาผิวอะนะพี่น้องเอออันนี้นะมันก็เป็นครีมสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็เอาไปเฮ็ดซุปีพี่น้องแต่ปีนี้ยังบ่ทันฮู้ว่าสิสิเก็บไปบ่นี่พี่น้องมันสิเหนียวเหนียวจังซี่พี่น้องเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวจังซี่พี่น้องมันคือตีนกับแก่แล้วพี่น้องเดี๋ยวเราข่อยสิ test ให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจะ test นะนะนี่อีก test ก่อนเฮียจ้ะเฮีย test มันอ๋อโอเคนี่นะนี่มันสิมันสิติดจังซี่พี่น้องเนี่ยเนี่ยมันจะติดเอ่อหญ้าตีนกับแก่พี่น้องเขาเอิ้นเนี่ยพี่น้องมันมันสิเหนียวเหนียวมันจะเหนียวเหนียวจ้ะพี่น้องเอามาให้เบิ่งพี่น้องเอ่อปกติจะจะเก็บไปจังซี่พี่น้องจ้ะ <laughs> พี่น้องซุปตามาโนพี่น้องจ้ะแต่อันนี้ทุกปีจะเอาไปทำครีมนะจ๊ะพี่น้องเอ่อเห็นเห็นหุงบ่พี่น้องเอาไปทำครีมถนอมผิวเนาะพี่น้องจ้าเป็นครีมที่ดีมากเลยพี่น้องเอาไปทำทุกปีพี่น้อง ปีนี้ไม่รู้จะทำหรือว่าทำพี่น้อง เดี๋ยวถ้าทำแล้วจะเอ่อเฮ็ดคลิปวิดีโอให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เชิญทุกคนมารับชมเด้อพี่น้องจ๋าครีมอันนี้ดีมากพี่น้อง เอาทาผิวพี่น้องไปอยู่บ้านเฮาเนาะเออข่อยจะทำไว้ทาผิวพี่น้องเนี่ยหญ้าตีนกับแก้พี่น้องจ๋าเบิ่งใกล้ๆพี่น้องมันจะประมาณนี้พี่น้องจ๋าเนี่ยมันมันมันจะเหนียวเหนียวพี่น้องจ๋าเนี่ยดูนะเนี่ยมันจะเป็นจังซี่พี่น้องมันมันสิติดในสินในเสือเลยเป็นตานายพ่อใหญ่ข่อยพุ่นเวลาเพิ่นเมาแล้วก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องข่อยเลยงึดข่อยเลยง่ายข่อยเลยอุกไข่ละอังเหล้านี่เบียร์นี่มันเป็นเนี่ยเสียคนนิสัยคนอีหลีเด้อพี่น้องเนาะว่าว่าเอาโตคำ yes นี่นะหูหูหูก็ตึงนะพี่น้องหูเพิ่นบ่ได้ว่าสิได้ดีเด้อพี่น้องแต่ว่าหังยางอยู่กลางหนทางข่อยเลยงึดข่อยเลยนายข่อยเลยอุกข่อยละอังพี่น้องจ๋าเห็นนะพี่น้องพ่อใหญ่ข่อยโอ้ยจังซี่ล่ะพี่น้องเหล้านี่มันเทศให้คนนี่เปลี่ยนได้ขนาดได้จะว่าบ่พี่น้องจ๋าเนาะเฮ้ยได้จมเลยพี่น้องเอาเอาพี่น้องนี่พาเจ้ามาเบิ่งต้นหญ้าตีนกับแก่พี่น้องจ๋าเออนี่พี่น้องมันจะเหนียวเหนียวจังซี่นะพี่น้องเอาไปทำเอ่อครีมถนอมผิวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจ๋าเอ่อข่อยก็เฮ็ดมาสองปีแล้วพี่น้องอันนี้นะแต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องอืมเดี๋ยวถ้าทำก็เอ่อเขามาเบิ่งเด้อพี่น้องคันแม่นข่อยได้เฮ็ดนะอันแต่ว่าช่วงนี้ซุปตาขี้คร้านพี่น้อง <laughs> ตามนั่นล่ะโอเคเนาะพี่น้องซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้ะพี่น้อง